วันนี้พระอาจารย์ทศพลจะพาเราไปเที่ยวในไร่นะครับ ตอนนี้เรากำลังตามท่านไปอย่างเงียบๆ ไม่รู้ว่าจะหลงหรือเปล่า ต้องดู GPS ก่อนนะครับ GPS นำหน้า ในที่สุดพระอาจารย์ท่านพามาถึง ไร่แล้วนะครับ ถึงไร่จนได้นึกว่าจะหลง ขอบคุณและขอบใจ ท่านมากนะครับ ถึงไร่แล้วครับนี่
ไร่หมูเวียจริงๆนะครับ
ถึงไร่หมุนเวียนแล้วนะครับ ข้าวกำลัง งอกงามนะครับ นี่เป็น ไร่หมุนเวียนนะครับ ตรงข้ามฝั่งโน้นก็จะเป็นไร่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็จะทิ้งไว้ 6-7 ปีนะครับ ถึงจะทำ อีกครั้งได้ ปล่อยให้สภาพดินฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ถึงจะทำได้นะครับ 6-7 ปีนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ทศพลพาเรามาถึง สถานที่ตั้งหมู่บ้าน เก่านะครับ นี่เป็นเมื่อก่อนนี้เขาตั้งหมู่บ้านที่นี่นะครับ ที่นี่ก็น่าอยู่นะครับ แต่ว่า พ่อมาหาน้ำยากก็เลยย้ายไปลงไปอยู่ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมาก โอ้ที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับเมื่อก่อนนะ เหลือแต่ต้น มะม่วงต้นไผ่ เก่าๆ น่าอยู่มากเลยอะ แต่เขาย้ายไปซะละ เพราะว่าหาน้ำยาก ดูเหมือนพระอาจารย์จะพาเรามาหลงแล้วนะครับ บุกป่าฝ่าดงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ GPS แนะนำทางเรามาผิด GPS พาเรามาหลงจริงๆด้วย ย้อนกลับไปแล้วนะครับ
หาอีไร่หนึ่งนะครับ
เจอด่านเจอด่าน
ได้สมุนไพร
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ยอดดอยนะครับ เข้ามาดูข้างในกระท่อม โอ้ยไม่มีใครมาตั้งนานแล้ว โอ้ มีการบนดอยนะครับ พ่อเหรอ ตอนนี้พระอาจารย์ทศพรพาเรามาถึงยอดดอยแล้วนะครับ มาชม บรรยากาศ บนยอดดอย โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ ออกจะครึ้มๆหน่อย ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศบนยอดดอยนะครับ นี่เป็นมะเขือยาว ที่ปลูกตามยอดดอยนะครับแถวนี้ดินดีมากนะครับ มะเขือแฝด ดินดีมากนะครับไม่ได้ใส่ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยา สวยงามมากนะครับบนยอดดอยนะครับ บรรยากาศนี้สุดยอดเลย